เวลาที่เราจะย้ายที่อยู่เราก็จะเจอเรื่องปวดหัวต่างๆนานาที่อยู่ใหม่แล้วมันจะโอเคไหมเรื่องการก่อสร้างน้ําไฟเพื่อนบ้านต่างๆแต่เรื่องหนึ่งครับที่มันน่าปวดหัวไม่แพ้กันเลยก็คือมันต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีผีไหมอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะปวดหัวก็ด้วยซ้ำนะครับมันจะน่าปวดหัวยังไง แล้วเราจะทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้างผมชวนมาฟังกันใน EP ที่11นี้เลยครับทุกคน This is not a joke เมื่อคิดได้ดีโลกนี้ตลกสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ EP 11มาแล้วครับทุกคน EP นี้เช่นเคยมี เรื่องจริงที่มันติ้งตองถ้าจะรู้สึกว่าจริงหรอมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะคอมโบกับตอนที่ผ่านมาคือมันเป็นซ,ซีรีส์เกี่ยวกับผีครับเป็นเรื่องผีอีกแล้วแต่ผีในรอบนี้เนี่ยมันมาในอีกแง่มุมหนึ่งและนี่คือเรื่องจริงที่ผมไปเจอมาจากคนรอบตัวผมเลยเลื่อนฟีดอยู่วันนั้นจู่ๆมีโพสต์หนึ่ง ขอความช่วยเหลือขึ้นมาครับเขียนว่าพรุ่งนี้จะไปดูคอนโดมีวิธีเช็คผียังไงบ้างนี่จริงจังนะเฮ้ยอ่านแล้วมันแบบใช่นี่คือเรื่องจริงจังถูกต้องมันคือเรื่องซีเรียสคนย้ายห้องจะเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันหมดครับผมเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้รับสิทธิ์ย้ายห้องสองครั้งติดติดกัน ในเวลาห่างแค่สองเดือนทุกครั้งที่ย้ายห้องความคิดมันแวบเข้ามาหัวทุกรอบเลยครับว่าห้องที่กูไปอยู่เนี่ยจะมีผีไหมวะทุกครั้งผมเข้าใจเขามากๆตออันโพสต์นี้คือเวลาที่เราไปดูห้องอ่ะมันดูได้ทุกอย่างแหละมันตรวจได้ทุกอย่างแหละในห้องแต่มันจะตรวจผียังไงใช่ไหมแล้วถ้าเราซวยอ่ะห้องนั้นมันดันมันดันเมีย ก็คือว่าเราก็จะมีรูเมทแต่แต่ว่าแต่แต่กูจองห้องนอนเดี่ยวไปนะห้องนอนเดี่ยวมันมันมีรูเมทไม่ได้มันเบียดกันนอนคนเดียวก็เต็มแล้วอะนึกออกไหมย่ะชีวิตคนเดียวมันก็ลําบากแล้วมันไม่อยากอยากได้รูเมตอ่ะตอนตอนเป็นนักศึกษาก็มีรูเมทไปแล้วอะตอนนั้นน่ะรูเมทเคยมีแล้วยังมีห้องคนเดียวบ้างอะ ทำงานเก็บเงินนู่นนี่นั่นมาก็พอว่าอยากมีห้องคนเดียวบ้างไงอยู่ตอนอยู่บ้านก็ต้องกับพ่อแม่ขอห้องคนเดียวบ้างไม่ได้หรือไงอ่ะใช่ไหมปัญหานี้มันเป็นปัญหาของทุกคนเลยนะครับที่ย้ายบ้านที่ย้ายที่อยู่มันเป็นความรู้สึกที่ฝังลึกอยู่ในใจเราเสมอผมอะ่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทํำยังไงได้บ้างวะเราจะเข้าไปอยู่ยังไงใ,ให้มันด้วยความสบายใจ หลับตาสนิทได้บ้างผมเลยคิดถึงเรื่องของคนคนนี้แหละฮะที่ก่อนจะเข้าไปอยู่อ่ะมันจะต้องมีการไปตรวจบ้านตรวจห้องต่างๆนานาใช่ไหมฮะผมเลยเฮ้ยทําไมตอนนี้เนี่ยในจังหวะนี้เนี่ยทําไมเราไม่มีบริการตรวจผีเออให้มันจบให้มันเป็นแพ็กเกจทําไปเลยให้มันเคลียร์เพราะเรื่องผีเนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่อง คุณภาพชีวิตเหมือนกันนะครับเข้าไปอยู่มันจะแฮปปี้ไมแฮปปี้เรื่องนี้คือปัจจัยสําคัญเหมือนกันผมเลยคิดว่าเฮ้ยต่อไปนี้เนี่ยอันนี้ผมเสนอเลยนะถ้าเป็นไปได้ที่อยู่อาศัยทุกที่ทุกที่เลยนะครับควรทำ collaboration กับหมอผีจริงๆเฮ้ยมันตอบความต้องการของ consumer สุดๆอ่ะเนี่ยอย่างเพื่อนในเฟซบุ๊กวันนี้สมมุติ ถ้ามันมีบริการนี้อยู่เขาสามารถตัดจบเข้าอยู่ปิดการขายทันทีแล้วที่สำคัญคือไม่เหมือนใครในโลกใบนี้มาก่อนโปรโมทได้ด้วยมันใหม่ล่าสุดลองคิดดูลองคิดดูง่ายๆสมมุติคอนโดโนเบ c ลคอลลาบレーชョンกับหมอป่าเฮ้ยแค่ชื่อสองคนนี้มาอยู่ในบรรทัดเดียวกันก็ ใหม่แล้วอยากรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นและลองนึกภาพดูทำโฆษณาเป็นหมอปลาล่าคอนปอนอาวุธข้างกายของเขาบุกค,คอนโดโนเบโลิลคอนโดเป็นสิบล้านขึ้นมาเจราจากับผีเองอยูที่นี่ไม่ได้นี่ดูเองดูเองดูเขาเซ็นสัญญาไปแล้วเจ้าของห้องเขาเซ็นสัญญาไปแล้วมันห้องของเขา ตามทิชเนเจอร์หมอปลาเขาจะชอบเอาโฉนดไปไปครูผีนะฮะเป็นพงเป็นผีก็ต้องรู้เรื่องสิทธิ์แล้วสองสองฝ่ายก็เคลียร์กันหมอปลากับผีที่อยู่ในห้องนั้นเคลียร์กันจบหมอปลาพาผีออกไปไปอยู่ไหนก็จัดแจงที่อยู่ให้คนซื้อไม่อยู่ห้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแค่คิดก็ไหวล่าจริงๆผมแทร์ผมกดแชร์ทุกโซเชียลที่ผมมีผมจะแชร์ทุกช่องทางเลยถ้า มันมีบริการนี้เกิดขึ้นและส่วนที่สาคัญที่สุดครับคือบริการตรวจบ,บ้านเนอะอาะหลังจากที่เรามาี collaboration เกิดขึ้นมันจะตรวจยังไงอันนี้เนี่ยผมก็คิดมาเรียบร้อยจบแล้วทําหน้าที่เสมือนเป็นเคาร์ทีปให้คิดวิธีการตรวจบ,บ้านมาให้ด้วยว่าจะตรวจยังไงคือปกติเวลา,าปกติตามการตรวจบ,บ้านธรรมดาวิศวกรเขาก็จะมาตรวจบ้านใ,ใช่ไหมฮะเขาก็ ตรวจเลยทุกซอกทุกมุมที่มันมีพื้นระบบน้ำฝ้าเพดาน,นต่างๆเขาตรวจให้หมดผมว่าอันเนี้ยเหมือนกันเหมือนกันหมอผีวิศวะของเราเนี่ยก็เหมือนกันเลยผีมันจะสิงอยู่มุมไหนในบ้านได้บ้างตรวจให้หมดแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเขาจะซ่อนอยู่ตรงไหนได้บ้างง่ายๆครับผมว่าจริงๆอะ่ะก็คือตามรอยหนังผีไปเลยหนังผีเนี่ย ผีมันจะชอบไปสิงตามจุดต่างๆใช่ไหมเราเห็นหนังผีออกมาเอ,อกี่ปีต่อกี่ปีมันจะชอบเห็นผีนะไปสิงตามจุดใหม่ๆอยู่เสมอตามลอยไปเลยฮะมีตั้งแต่อะไรอะ่ะอืมตู้ซ่อนผีอ่ะตู้ต,ตู้ห้องมีกี่ตู้เช็คให้ทั่วตู้ไหนตู้ไหนเช็คให้มันหมดตู้หมดแล้วอ่ะตู้เย็นไปด้วยอ่ะตู้กับข้าวก็เช็คเช็คให้หมดฮนะตู้เซฟเช็คให้หมด เผื่อมันแบบมีผีที่แบบหัวใสแบบไปซ่อนในตู้เซฟดีกว่าเพราะว่านานๆดีเ็าจะเปิดรหัสกว่าจะเจอเราเช็ค <Check. S 2> ให้ทั่วอะไรอีกแอนนาเบลผีตุ๊กาตาผีตุ๊กาตาตุ๊กาตาเช็คเช็คตุ๊กตาตุ๊กตาเชเช็คเช็คมีอันมีอันมีอัน,อนผีช่องแอร์อันนี้จะน่าปวดหัวนิดนึงอะผีช่องแอร์เนี่ยมีความน่าปวดหัวในในตัวอยู่นิดนึงเพราะว่ามันมันจะขึ้นไปตรวจยากนิดนึงแต่มันเคยมีไงมันเคยมีก็แปลว่ามันก็อาจจะมี โอกาสที่ผีตัวอื่นอาจจะเรียนแบบเขาอาจจะไปอยู่ในผีในช่องแอร์เหมือนกันได้ไปเช็คมีอะไรผีไซเบอร์ผีไซเบอ,อร์นี่ก็มีนะผมไปลองดูมาเดี๋ยวนี้ผีไซเบอร์ก็มีก็คือไม่รู้ผีไซเบอร์นี่คือมึงอยู่ตรงไหนวะเ่าเตอร์ก็เอาเช็คเราเตอร์หรือสายไฟเบอร์ออปติกไม่รู้ก็ต้องเช็คครับคือเนี่ยผมไปลองไปรีเสิร์ชมาตามรอยไปเลยตามมาไปเลยมีที่เดียว ที่ผมลองไปดูมาแล้วยังไม่เคยเห็นว่าผีไปสิงอยู่คืออะไรรู้ไหมฮะคือเซ็กช์ทอยเซ็ก์ทอยยังไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นแบบหนังอ่อเปิดเทเลอร์มาแล้วเป็นเกี่ยวกับผีที่แคสแล้วก็ไปสิงอยู่ในเซ็ก์ทอยยังไม่เคยเจออันนี้ไม่เคยเจอจริงๆผมเดาว่าแบบอาจจะเพราะว่ามันสั่นได้ แล้วถ้าไปอยู่มันเะี่เวียนหัวมันสั่นอยู่อย่างนั้นอะ่ะเหมือนแบบอยู่ในบ้านที่แผ่นดินไหวตลอดเวลาไม่ไหวแต่เพื่อความสบายใจก็เช็คฮะเช็คไปเพราะอันนี้ก็คือความน่ากลัวอย่างหนึ่งเหมือนกันสมมุติถ้ามันแบบดันมีผีไปอยู่จริงๆดึกดึก,ดกขำคืนลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นดิวดอลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาน่ากลัวนะน่ากลัวสุดส,ดส,ดสดแล้วอันเนี้ยก็เช็คฮะ อ่ะแล้วก็เนี่ยฮะก็เราพอหมอผีวิศวะเราเนี่ยเขามาเช็คให้ทั่วห้องทั่วบ้านแล้วเนี่ยถ้าเจอผีก็มาดีลกันซะให้มันจบบางตัวเขาอาจจะไม่ได้มีจิตอาฆาตอะไรเขาก็เป็นผีทั่วไปก็อยู่ด้วยกันไปได้ก็สงบสุขก็ไม่มีอะไรบางตัวเฮี้ยนอ่ะอันนี้ก็ต้องมาดีลกันอ่ะเฮี้ยนเป็นคนแนวเป็นผีแนวหัวร้อนเป็นแนวแบบว่ามีจิต อา,อาคาดก็อันนี้ก็ต้องมาคุยกันว่า,ามันจะมีตรงกลางได้ไหมจะคุยจะอยู่กันยังไงก็ดีลกันไปนะครับผมแต่มันจะมีผีชนิดหนึ่งชนิดนี้เนี่ยเป็นผีที่ยังไงผมก็จะไม่ให้อยู่ในห้องผมเด็ดขาดไม่ว่าเขาจะมาอ้อนวอนผมแค่ไหนผมก็จะไม่ให้มาอยู่คือมันจะมีผีพวกหนึ่งครับที่อยู่ห้องแล้ววันๆเปิดไฟเปิดน้ำ เปิดทีวีเปิดประตูบ้านเปิดหน้าต่างพอเปิดหน้าต่างแอร์กูก็ออกไปผมขอเรียกผีพวกนี้นะว่าเป็นอีพวกผีผีคาร์บอนตายไปแล้วมึงยังไม่หยุดก่อคาร์บอนกูเลยอะเอาน้องเกรตามาสาดเข้าสาดใส่มึงแล้วด่าพวกมึงแล้วเกินพวกนี้เนี่ยตอนเจอไม่ได้น่ากลัวก,ก็เห็นน้าเปิดเห็นไฟเปิดทีวีเปิดเองอาจจะมีตกใจบ้าง แต่มันจะน่ากัวจังหวะที่บินค่าไฟมาหยิบค่าไฟมาดูโอ้โหโอ้โหกูโดนผีหลอกแล้วผีหลอกกูแล้วเนี่ยค่าไฟเนี่ยน่ากลัวที่สุดครับผีแบบนี้ผีแบบนี้คือน่ากลัวที่สุดเลยผมไม่เอานี่แหละครับถ้ามันมีบริการนี้มันมีคอลเลรชันนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาที่ผมพูดมาใดๆทั้งสิ้นลูกค้าเนี่ย เข้าอยู่ตัดสินใจได้ทันทีปิดการขายแฮปปี้กันทุกฝ่ายเนี่แหละฮะที่ผมแบบอยากมานำเสนอไม่รู้ว่าคนฟังของผมอาจจะมีใครทำสตาร์ทอัพอยู่หรือเปล่าทำเป็นสตาร์ทอัพขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเชื่อผมดิยูนิคอนแน่นอนยังไงแล้วก็ถ้ายูนิคอนจริงอย่าลืมผมให้ผมไปเป็นผีขอส่วนบุญด้วยนะ <c oughs> นี่คือเรื่องจริงของวิกนี่ฮะ EP ที่สิของเรา ก็เป็นเรื่องจริงที่จริงต้องอจริงหรอแต่ว่าเรื่องจริงฮะนี่มาจากาเพื่อนใน Facebook ของผมเองยังไงมาฟังกันใน EP ต่อไปมีเรื่องสนุกสต็อกไว้มาพร้อมเล่าให้ทุกคนฟังเช่นเคยนะครับเจอกัน EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนบายบาย This is not a joke เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ตลก